สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน Channel MC Beam by Fahever นะคะ พบกันอีกครั้งนึงค่ะกับรายการ Wedding หนึ่งศูนย์หนึ่ง with MC Beam by Fahever นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ คุณผู้ชมที่คลิกมาในคลิปนี้นะคะ ต้องรู้อยู่แล้วว่าบีมจะมาพูดถึงเรื่องของเถ้าแก่งานแต่งงานค่ะ หลายๆคนเนี่ยก็มีความสงสัยกันมากเลย เพราะว่าชื่อเถ้าแก่เนี่ยมันก็ฟังดูจีนๆใช่ไหมคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะงงๆว่าเอ๊ะแล้วถ้าหนูแต่งงานแบบไทยเนี่ยมันจะต้องมีไหมคะพี่บีมอะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับเถ้าแก่งานแต่งงานละกันค่ะว่าจะต้องมีไหมแต่งไทยแต่งจีนเนี่ยต่างกันยังไงและต้องมีกี่คนควรเป็นใครบ้างนะคะคลิปนี้จะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้นะคะก็ฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel นี้เอาไว้นะคะเวลาที่บีมลงคลิปใหม่ๆจะได้มีแจ้งเตือนไปถึงคุณผู้ชมก่อนใครเพื่อนนะคะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจาก channel ของเรากันค่ะถ้ากดเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปฟังเนื้อหาของคลิปนี้กันเลยค่ะ เอาละค่ะพูดกันถึงเรื่องของคำว่าเถ้าแก่งานแต่งงานเนี่ยนะคะหลายๆคนนะคะก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะมันฟังดูจีนจังเลยมันอาจจะเป็นแบบ คนที่จะต้องมีเป็นตำแหน่งที่จะต้องมีอยู่ในงานแต่งงานแบบจีนหรือเปล่าหรือว่าต้องเป็นไทยเชื้อสายจีนไหมอะไรยังไงนะคะก็จริงๆแล้วณปัจจุบันนะคะก็สามารถมีเถ้าแก่ได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบจีนเลยก็คือเหมือนแบบถ้าเป็นคนไทยเนี่ยสมัยก่อนเขาจะเรียกกันว่าแบบแม่สื่อหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรียกรวมๆกันให้เข้าใจง่ายนะคะปัจจุบันก็เลยนิยมเรียกกันว่าเถ้าแก่ นะคะเพื่อให้แบบเหมือนแยกกับญาติแยกกับคุณพ่อคุณแม่ออกง่ายๆอะไรประมาณนี้ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าจะเข้าคำถามที่ว่างานแต่งงานเนี่ยของหนูเนี่ยจำเป็นต้องมีไหมไม่มีได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะก็ต้องเท้าความให้ฟังก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยเรานิยมให้มีเถ้าแก่โดยเฉพาะคนจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าจะต้องมีเถ้าแก่เลยแหละเพราะว่าการสู่ขอในสมัยก่อนนะคะมันจะมีการพูดถึงเรื่องของตัวเงินก็คือสินสอดทองมั่นนะคะดังนั้นเนี่ยคนสมัยก่อนนะก็อย่างที่รู้กันว่าจะแบบมานั่งเรียกเงินเป็นตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณพ่อคุณแม่เรียกเองเนี่ยมันจะดูแบบ กระอักกระอ่วนเขาไม่ค่อยแบบอยากจะมาพูดกันเรื่องของตัวเงินเท่าไหร่นะคะดังนั้นเขาก็เลยคิดให้มีตำแหน่งนี้ขึ้นมาก็คือตำแหน่งของเถ้าแก่นั่นเองที่จะเป็นตัวแทนของทั้งสองครอบครัวในการพูดคุยเรื่องของตัวเลขตัวเงินสินสอดว่าลูกสาวบ้านนี้จะต้องได้สินสอดทองมั่นเท่าไหร่อันนี้น้อยไปไหมอันนี้มากไปไหมอะไรยังไงนะจะต้องมีคนเจรจาต่อรองก็เปรียบเหมือนกับเป็นคนกลางนั่นแหละซึ่งถ้าเกิดว่าแบบจีนก็แน่นอนเราเรียกกันว่าเถ้าแก่ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยสมัยก่อนก็จะเรียกว่าแม่สื่อค่ะอย่างที่บิมบอกไปเมื่อตอนแรกนะคะว่าคนไทยก็มีเหมือนกันแต่ว่าจะเรียกกันว่าแม่สื่อมากกว่าแม่สื่อแม่ชักอะไรแบบนี้นะก็คือเป็นคนที่เป็นคนกลางในการเจรจาเรื่องของ การที่สองครอบครัวจะตกลงมาแต่งงานกันมันจะต้องมีรายละเอียดอะไรบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของผลประโยชน์เงินทองใครจัดงานใครออกเงินอะไรยังไงจะยกขันหมากมาเท่าไหร่อะไรยังไงเหล่านี้จะเป็นเรื่องที่แม่สื่อหรือว่าเถ้าแก่เนี่ยเป็นคนคุยเป็นคนเจรจาดังนั้นค่ะถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนก็ค่อนข้างจะจำเป็นจะต้องมีเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่คือคุณพ่อคุณแม่แต่ละบ้านเนี่ยเขาไม่อยากจะคุยกันเองเรื่องของตัวเงินแบบนี้นะคือบ้านฝ่ายชายก็ดีบ้านฝ่ายหญิงก็ดีเนี่ยคือฝ่ายหญิงจะเรียกเงินก็ดูแบบเอ๊ะขายลูกสาวกินหรือเปล่าพอฝ่ายชายจะต่อเพราะว่าแบบแพงไปไหมเรามีเงินไม่พออะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกเรารักจริงนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยดูกลายเป็นว่าเอิ่มไปต่อลูกเขาเดี๋ยวมันก็จะ ไม่ดีเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยจะต้องดองกันแล้วดังนั้นก็เลยจำเป็นจะต้องมีเถ้าแก่หรือว่ามีแม่สื่อเกิดขึ้นทีนี้ค่ะถ้ามาเป็นปัจจุบันนี้สำหรับคู่ที่จัดงานแต่งงานแบบที่เป็นไปโรงแรมวันเดียวจบหรือแม้กระทั่งจัดที่บ้านก็ตามแต่ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นวันเดียวจบแล้วก็มีการเตรียมงานมาก่อนหน้านั้นสินสอดทองมั่นคุยกันมาก่อนเรียบร้อยแล้วณวันงานนะคะในปัจจุบันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องมีเถ้าแก่เสมอไปอันนี้คือคำตอบของคำถามแรกเนาะว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องมีเพราะอะไรเพราะว่ามันมีการคุยกันเรื่องตัวเลขอะมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะอาจจะเป็นฝ่ายหญิงไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ตัวเองเองฝ่ายชายไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ตัวเองเองอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าแบบมันมีวิธีการคุยกันหลากหลายมากไม่ใช่จำเป็นจะต้องไปเจอหน้ากันซึ่งซึ่งหน้าเสมอไป นะคะคือถ้าเป็นเมื่อก่อนมันไปเจอหน้ามันต้องปะทะกันแบบเห็นเห็นใช่ไหมแต่ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะมีแบบว่าเธอแม่เราฝากมาบอกว่าแบบล้านนึงน้อยไปแม่เราขอเพิ่มทองอีกนิดหน่อยนะอะไรแบบเนี้ยอย่างเงี้ยมันมีคนกลางซึ่งบางทีอ่ะเป็นแบบลูกสาวลูกชายต่างคนต่างเป็นคนกลางให้พ่อแม่แต่ละบ้านด้วยซ้ำนะคะหรือบางบ้านเนี่ยพ่อแม่ไม่เรียกลูกสาวเรียกเองก็มีนะคะดังนั้นเนี่ยณวันงานแต่งงานในปัจจุบันจึงไม่จำเป็นจะต้องมีเถ้าแก่เสมอไปนะคะทีนี้ก็จะมีคำถามตามมาค่ะว่าเอ๊ะแล้วถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยในเมื่อไม่ได้คุยกันเรื่องตัวเงินแล้วเถ้าแก่ในตามงานต่างๆที่หนูไปมาเนี่ยค่ะพี่บีมเขามีไว้ทำไมล่ะคะก็ต้องบอกว่าณวันงานนะคะถึงแม้จะไม่ได้คุยกันเรื่องตัวเลขแต่มันจะมีพิธีการอยู่พิธีการหนึ่งซึ่งเรียกว่าพิธีการเจรจาสู่ขอนะพิธีการทาบทามสู่ขอจะเรียกอะไรก็ได้นะคะหลักๆก็คือมันจะเกิดขึ้นตอนหลังจากที่ขันหมากอะแห่มาแล้วแล้วก่อนที่เจ้าบ่าวจะไปเจอตัวเจ้าสาวเนี่ยก็คือจะเป็นแบบเจ้าสาวไปซ่อนแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่นำขบวนขันหมากอะไรเข้ามาที่ห้องพิธีการจะเป็นบ้านเป็นโรงแรมเป็นเวทีอะไรก็ได้ค่ะก็หลักๆเนี่ยก็คือยังไม่เจอเจ้าสาว ทีนี้มันก็จะเกิดขั้นตอนนี้ขึ้นมาก็คือขั้นตอนของการเจรจาสู่ขออย่างเป็นทางการต่อหน้าสักขีพยานก็คือต่อหน้าแขกเพื่อให้เจ้าบ่าวสามารถไปเจอตัวเจ้าสาวหรือไปรับเจ้าสาวมาเข้าพิธีได้มันก็เลยมีหน้าที่ของเถ้าแก่เกิดขึ้นในงานนะเหมือนเป็นการจัดให้มีหน้าที่ของเถ้าแก่หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้คุยกันว่าเออวันนี้ยกขันหมากมาตามที่เคยตกลงกันไว้แล้วนะจะเห็นดีเห็นงามเป็นทองแผ่นเดียวกันไหมอะไรยังไง นะคะอ่ะพอฟังมาถึงตรงนี้หลายๆคนก็จะคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นก็ยังจำเป็นอยู่นี่คะพี่บีมอย่างนั้นมันก็ต้องมีสิคะมันไม่มีได้ยังไง ปัจจุบันนะคะถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนพูดเก่งหรือยิ่งช่วงนี้เป็นแบบโควิดมันลดจำนวนคนใช่ไหมจัดงานได้น้อยลงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะพยายามลดทอนคนที่ไม่จำเป็นไม่เกี่ยวข้องเพื่อให้แบบเซฟที่สุดดังนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนพูดเก่งคุณพ่อคุณแม่คุยกันเองได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้พูดถึงเรื่องตัวเงินแล้วมันไม่มีเรื่องต้องปะทะมันไม่มีอะไรจะต้องผิดใจกันแล้วนะคะก็คือแค่พูดบนเวทีให้เป็นแบบให้พิธีมันรันต่อเนื่องได้อย่างสมเหตุสมผลเท่านั้นเองน้องๆบางคนก็จะเริ่มตกใจแล้วว่าอุ๊ยพ่อกับแม่หนูกลัวไมค์มากค่ะพี่บีมไม่ได้เลยไม่ได้ทั้งสองฝั่งทำไงดีคะ คือถ้าสมมุตินะคะว่าใช้พิธีกรมืออาชีพอย่างสมมุติว่าถ้าเป็นบีมอย่างเงี้ยไปดูแลงานให้ลูกค้าเนี่ยบางคู่เนี่ยเขาอยากจัดงานหมั้นเล็กๆเป็นการภายในแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็กลัวไมค์มากเนี่ยบีมจะใช้วิธีในการที่ให้พิธีกรนะคะพูดเองเลยว่าทั้งสองครอบครัวมีการเจรจาทาบทามสู่ขอกันเป็นการภายในมาแล้วเรียบร้อยตอนนี้ในช่วงเวลานี้จะให้เจ้าบ่าวเนี่ยขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวเพื่อไปรับตัวเจ้าสาวมานะหรือว่าให้คุณแม่ไปพาตัวเจ้าสาวออกมานะหรือว่าให้คุณพ่อไปพาตัวเจ้าสาวออกมาเจอเจ้าบ่าวนะอย่างเงี้ยค่ะคือมันสามารถเกริ่นได้โดยที่พิธีกรเป็นคนพูดให้นะคะมันก็จะทำให้ลดภาระคุณพ่อคุณแม่สำหรับคู่ที่คุณพ่อคุณแม่กลัวไมค์ไม่อยากพูดไม่อยากอะไรเยอะอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยได้มันก็เลยทำให้ข้อสรุปของคำถามแรกที่ว่าเถ้าแก่งานแต่งงานเนี่ยจำเป็นต้องมีไหมเนี่ยก็สามารถจะสรุปได้ว่าไม่จำเป็นต้องมีถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่หรือพิธีกรสามารถพูดนำให้ได้ในช่วงของการเจรจาสู่ขออันนี้เราพูดถึงวันงานนะคะวันที่จัดงานแต่งงานแบบเชิญแขกมาเนาะไม่ได้พูดถึงวันที่แบบเอ่อไปคุยไปทาบทามกันเป็นการภายในที่แบบจะต้องคุยเรื่องตัวเงินอันนั้นคือแล้วแต่แต่ละบ้านละกันว่าจะสะดวกแบบไหนแต่ถ้าเป็นวันงานณปัจจุบันตำแหน่งของเถ้าแก่ไม่จำเป็นต้องมีนะแต่ว่าบ้านไหนจะมีก็ได้ทั้งไทยทั้งจีนสามารถมีได้หมดนะเพียงแต่ว่าคนไทยอาจจะเรียกเป็นอย่างอื่นเช่นเรียกแม่สื่อเรียกผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงเรียกตัวแทนคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายหญิงตัวแทนครอบครัวฝ่ายหญิงจะเรียกอะไรก็ได้นะหลักๆก็คือเป็นคนกลางในการที่มาคุยกันแทนคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่นเอง ถัดมาถึงคำถามที่สองค่ะหลายๆคนเนี่ยฟังมาถึงตรงนี้ตัดสินใจว่าจะมีเถ้าแก่แต่ว่ากำลังงงอยู่ว่าเอ๊ะแล้วต้องมีทั้งสองฝั่งไหมคะเมื่อกี้หนูได้ยินพี่บีมพูดว่าเถ้าแก่ฝ่ายเจ้าสาวด้วยนะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวด้วยแปลว่าต้องมีทั้งสองฝั่งเลยหรือเปล่าคะจริงๆแล้วค่ะไม่จำเป็นจะต้องมีทั้งสองฝั่งอันนี้หมายความว่าฝั่งเจ้าบ่าวอาจจะมีฝั่งเจ้าสาวอาจจะไม่ต้องมีก็ได้เช่นนะคะสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวพูดไม่เก่งก็เลยจะให้มีเถ้าแก่มาสู่ขอแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวโอ้โหเซียนมากพูดเก่งนะคะก็ไม่จำเป็นต้องใช้เถ้าแก่ฝ่ายหญิงก็ได้ไม่ต้องใช้ผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงคุณพ่อคุณแม่ตอบรับเองได้เลยจะพูดอะไรก็ตามสะดวกได้เลยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่พูดคล่องอยู่แล้วแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่านะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ฝั่งเจ้าสาวพูดไม่เก่งแต่บ้านเจ้าบ่าวพูดเก่งคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวพูดเองเลย นะคะพูดเองเลยว่าเออวันนี้จะมาสู่ขอเจ้าสาวให้ลูกชายนะผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงจะว่ายังไงนะถ้าคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวของเราบ้านเราพูดไม่เก่งอ่าก็ให้มีเถ้าแก่หรือว่าตัวแทนผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงอ่าดังนั้นมันก็จะเป็นคำตอบว่าไม่จำเป็นจะต้องมีทั้งสองฝั่งมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้หรือจะไม่มีเลยก็ได้ซึ่งหลายๆคนก็จะแบบเอ๊ะถ้าอย่างนั้นมีดีกว่าค่ะ แต่ว่าพอหนูไปถามคุณพ่อคุณแม่ว่าเอาใครเป็นเถ้าแก่ดีคุณพ่อคุณแม่จะถามว่ากี่คนละลูกแม่จะได้ไปเชิญถูกคำถามนี้นะคะว่าเถ้าแก่แต่ละฝั่งจะต้องมีกี่คนบีมขออนุญาตแนะนำอย่างนี้ค่ะให้ดูพื้นที่ความกว้างความสะดวกของบริเวณพิธีการเป็นหลักเพราะว่าปัจจุบันนะคะนิยมจัดงานจำนวนแบบคนน้อยมากขึ้นแล้วก็เลือกใช้พื้นที่ที่เป็นแบบ minimal space มากขึ้นมันแบบเล็กมากขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาคนมานั่งบนเก้าอี้เยอะๆมันก็จะมีปัญหาเรื่องของ social distancing เว้นระยะห่างก็ลำบากหรือถ่ายรูปก็ลำบากนะคะดังนั้นเนี่ยให้ดูว่ามันมีพื้นที่พอที่จะนั่งได้กี่คนนะถ้าเกิดว่าดูแล้วเก้าอี้วางได้หกตัวแค่นั้นค่ะพี่บีม ก็มีเถ้าแก่มาฝั่งละหนึ่งถ้าต้องการมีสองฝั่งนะแต่ถ้าไม่ต้องการคือฝั่งเจ้าสาวบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ตอบรับเองสั้นๆได้ ก็ สามารถมีโควต้าให้ฝั่งเจ้าบ่าวเขามาเป็นคู่กันได้ อ่าทีนี้บางคนบอกว่าวิบ้านหนูอะค่ะซีเรียสว่าต้องเป็นคู่แล้วถ้าพื้นที่จำกัดอะค่ะก็อาจจะต้องเลือกแค่ว่าโอเคให้ให้ฝั่งเจ้าบ่าวเขามาเป็นคู่กันแล้วฝั่งเจ้าสาวเป็นคุณพ่อคุณแม่ตอบรับ นะให้เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะไรค่ะดูพื้นที่เป็นหลักถ้าเกิดว่าพื้นที่แบบโหสบายๆค่ะพี่บีมพื้นที่หนูกว้างมากเยอะมากสามารถจะแบบ วางคนได้เยอะมากเก้าอี้ได้แบบหลายตัวมากอะไรเงี้ยค่ะก็ไปลองดูว่าเถ้าแก่ค่ะคนที่เราอยากจะเชิญให้เขามาพูดเนี่ย วันนั้นเนี่ยภรรยาเขามาด้วยไหมถ้าภรรยาเขามาด้วยอันนี้บิมก็จะแนะนำว่าก็ควรให้เขาขึ้นเวทีไปคู่กันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องของจำนวนคนว่าจะต้องแบบมาคู่กันมีกี่คนขึ้นเวทีอะไรเท่าไหร่ค่ะมันจะสัมพันธ์กับหลายๆเรื่องเลยเรื่องแรกก็คือเรื่องของพื้นที่ที่บิมบอกใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของแบบพวกช่อดอกไม้ติดอกเพราะว่าปกติเราจะติดเจ้าภาพนะติดคุณพ่อคุณแม่ติดท่านเถ้าแก่ท่านประธานหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะขึ้นเวทีดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าเวลาไปทาบทามใครท่านไหนให้มาเป็นเถ้าแก่บ้านเราเนี่ยให้ถามเลยค่ะว่าวันนั้นเนี่ยภรรยาท่านจะมาด้วยไหมนะหรือว่าสามีท่านจะมาด้วยไหมถ้ามาสะดวกขึ้นเวทีด้วยกันไหมในกรณีที่พื้นที่เราพอ นะแต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่เราไม่พอพอเราถามแล้วอะค่ะให้เราแจ้งท่านไปเลยว่าขออนุญาตเชิญขึ้นหนึ่งท่านนะคะเพราะว่าพื้นที่มันแคบจริงๆหนูจำเป็นต้องเว้นระยะห่างก็เลยสามารถจะวางเก้าอี้ได้จำนวนน้อยลงค่ะแบบนี้ค่ะคือให้แจ้งล่วงหน้านะคะถ้าเกิดว่าคนที่เราจะเชิญมาเนี่ยเขามางานทั้งสามีภรรยา นะคะแล้วพื้นที่เราจำกัดจริงๆแจ้งล่วงหน้าไปเลยอย่าไปแจ้งเขาหน้างานนะว่าแบบอ๋อขึ้นได้แค่คนเดียวนะคะคู่สมรสขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะไม่เหมาะนะคะดังนั้นเนี่ยการดูว่าจำนวนควรจะเป็นกี่คนฝั่งละกี่คนจะต้องเป็นจำนวนคู่จำนวนคี่ไหมอันนี้ไม่มีกฎตายตัวใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ขอให้ยึดความสะดวกความสบายใจของครอบครัวเป็นหลักละกันนะความสะดวกก็คือพื้นที่เราสะดวกไหมนะแล้วก็ความสะดวกของคนที่เขาจะมาเป็นเถ้าแก่ให้เราด้วยว่าเขาสะดวกขึ้นกี่คนอะไรยังไงแล้วก็ดูความสบายใจของครอบครัวด้วยว่าบ้านเราซีเรียสไหมนะคะคือบางบ้านเนี่ยอาจจะซีเรียสเลยว่าแบบผู้ใหญ่นั่งจะต้องแปดนะพอเลขแปดเป็นเลขมงคลอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งอันนี้แล้วแต่บ้านนะมันไม่ได้มีแบบว่าเป็นข้อตกลงหรือว่าข้อปฏิบัติที่เคร่งครัดหรือว่าปฏิบัติตามๆกันมามันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเนาะดังนั้นต้องไปคุยกันเองในครอบครัวทีนี้มาถึงคำถามสุดท้ายค่ะนี่เลยค่ะพี่บีมพี่บีมพูดถึงเรื่องของความสะดวกบ้านหนูเนี่ยสะดวกหลายคนมาก นะคะคนที่จะมาทำหน้าที่เถ้าแก่เนี่ยมีคนยินดีจะมาเป็นให้หนูหลายคนมากเลยแต่ว่าหนูอ่ะไม่รู้จะเลือกใครดีหนูไม่รู้จะแบบไปคัดสรรคนไหนมาเป็นดีเขาจะต้องมีคุณสมบัติอะไรคะเถ้าแก่เนี่ยบีมแนะนำการเลือกตามลำดับขั้นดังนี้แล้วกันนะคะอย่างแรกให้ลองเลือกดูก่อนว่าเรามีคนที่เราอยากจะให้เกียรติไหมคุณพ่อคุณแม่มีคนที่อยากจะเรียนเชิญขึ้นมารับหน้าที่เถ้าแก่ให้เราหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีบุคคลที่ครอบครัวเคารพนับถืออยู่แล้วสนิทสนมกันหรือว่าคู่บ่าวสาวอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมอยากจะเชิญขึ้นมาแล้วก็ ท่านเหล่านั้นเป็นคนที่มีคุณสมบัติอีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือพูดเก่งพอสมควรคือแบบไม่กลัวไมค์ไม่ตะกุกตะกักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เลือกจากกลุ่มคนเหล่านั้นก่อนก็ได้ทีนี้ถ้าเกิดว่าบอกมาแบบนี้ยังมีเยอะอยู่นะยังมีเยอะอีกก็ให้เลือกลดทอนมาถึงขั้นตอนที่สองค่ะลองเลือกดูว่าท่านไหนหรือว่าคู่ไหนค่ะที่คู่บ่าวสาวอยากจะมีชีวิตสมรสแบบนั้นหรืออยากจะมีชีวิตหรือประสบความสำเร็จแบบท่านนั้นแบบคู่นั้นๆนะคะก็ให้เลือกแบบนั้นเช่นถ้าเราอยากมีลูกชายเยอะๆเราอยากมีแบบมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองก็ให้ไปเลือกคุณสมบัติของคู่แต่งงานที่มีลูกมีหลานเยอะๆหรือว่าบางคนบอกว่าไม่เอาค่ะหนูเนี่ยจะเป็นคนเลือกเถ้าแก่เองหนูอยากเลือกคู่ที่แบบสามีเขาอยู่ในโอวาทภรรยาไม่เที่ยวไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่วอกแวกหนูอยากได้แบบนี้เลยพ่อพระ ก็ไปเลือกคู่ที่เขามีคุณสมบัติแบบนั้นหรือว่าถ้าอยากร่ำรวยก็ให้เลือกคนที่แบบประสบความสำเร็จร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองแบบนั้นก็ได้ถ้ายังเยอะอยู่อีกค่ะถึงขั้นตอนที่สามนะคะให้เลือกคนที่เราอยากจะให้เขามีรูปมีภาพถ่ายร่วมกับเราในวันสำคัญบนเวที นะเพราะว่าตำแหน่งของเถ้าแก่เนี่ยเขาจะต้องนั่งอยู่บนเวทีใช่ไหมเขาจะต้องแบบอยู่ในพิธีการจนกว่าเราจะหมั้นจบอะค่ะดังนั้นเนี่ยก็ให้เลือกจากคนกลุ่มนั้นก็ได้นะคะก็ค่อยๆลดทอนเอาว่าเออแบบเหมือนเป็นการแบบผ่านเข้ารอบมานะว่า เรามีคนที่อยากให้เกียรติให้มาร่วมงานให้มารับตำแหน่งนี้หลายคนหน่อยแล้วก็ไปเลือกคุณสมบัติของแต่ละคนว่าเออเราอยากมีชีวิตคู่แบบนี้นะนะคะถ้าเกิดว่ามียังมีหลายคู่อยู่ก็ให้เลือกว่าเรารักคู่ไหนเป็นพิเศษเราอยากให้เขามีรูปถ่ายกับเราเยอะๆก็เลือกเป็นคู่นั้นนะคะก็ใช้วิธีการนี้ในการเลือกในการแบบตัด choice ได้ก็จะช่วยลดปัญหาปวดหัวในการที่จะแบบว่าเลือกเถ้าแก่ยังไงดีต้องมีกี่คนดีอะไรดีนะคะซึ่งจริงๆต้องบอกอย่างนี้ค่ะเรื่องของเถ้าแก่หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือตัวแทนของทั้งสองครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้บีมพูดครอบคลุมให้จบเลยในคลิปนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างยากมากนะสำหรับคู่ไหนที่ดูคลิปนี้แล้วแล้วยังรู้สึกสงสัยอยู่ยังไม่มั่นใจยังแบบไม่แน่ใจว่าหนูเลือกอย่างนี้ดีไหมหนูยังไงดีคะพี่บีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถถามคำถามไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยหรือว่าจะ inbox เข้ามาคุยกันในแฟนเพจ MCBeambyFahever นะคะใน Facebook หรือว่าจะเป็นเอ่อ direct message ของ ไอ จี Instagram MCBeambyFahever ก็ได้เหมือนกันสามารถไปถามคำถามได้เลยนะคะหรือว่าอีกช่องทางนึงนะคะก็คือ Line Open Chat นะคะบีมมี Open Chat เตรียมงานแต่งอยู่ก็เดี๋ยวจะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้ก็สามารถแอดไลน์นะคะมาพูดคุยกันมาสอบถามแล้วก็มารับทราบข้อมูลการเตรียมงานดีๆได้ใน Open Chat เหมือนกันนะคะสำหรับการแบบทิ้งคำถามไว้หรือว่าการแชทมาถามเนี่ยนะคะมันจะทำให้แบบบีมสามารถสอบถามข้อมูลส่วนบุคคลได้แล้วก็ช่วย guideline ได้แบบแม่นยำมากขึ้นนะเนาะเพราะว่าเวลาทำคลิปเนี่ยบีมก็จะพูดกว้างๆเอาไว้ค่ะให้พอเป็นไอเดียพอได้คอนเซปต์อะเนาะแต่ถ้าคู่ไหนมีคำถามอะไรพิเศษอยากจะเจาะจงเนี่ยก็ให้พิมพ์ถามมาได้เลยตามช่องทางที่กล่าวไปนะคะก็จะสามารถให้คำแนะนำได้ตรงจุดตรงประเด็นมากขึ้นค่ะส่วนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไปเท่านี้ก่อนนะคะหวังว่าหลังจากดูคลิปนี้จบคุณจะสามารถตัดสินใจในการที่จะเชิญผู้ใหญ่มารับหน้าที่เถ้าแก่รับหน้าที่ผู้หลักผู้ใหญ่ตัวแทนของครอบครัวของเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้เข้าใจมากขึ้นถูกต้องมากขึ้นแล้วก็มีแนวทางที่นำไปปฏิบัติได้ง่ายๆมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะก่อนจากกันไปนะคะถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะก็ฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel นี้เอาไว้นะคะเวลาที่บีมลงคลิปใหม่ๆจะได้มีแจ้งเตือนไปถึงคุณผู้ชมก่อนใครเลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ